ในปัจจุบันเรามีเครื่องมืองานช่างมากมายหลากหลายชนิด ที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเราในการทำงานช่างต่างๆ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องมีเหมือนกัน นั่นคือความปลอดภัยครับ และเมื่อเราคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือช่าง เราจึงต้องรู้จักการสวมอุปกรณ์ป้องกันที่จะช่วยให้เราใช้เครื่องมืออย่างปลอดภัย และอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยมีหลากหลายชนิด เช่น ชุดนิรภัยสำหรับปกป้องร่างกาย ที่ครอบหูช่วยปกป้องความสามารถในการได้ยิน ถุงมือนิรภัยช่วยปกป้องมือ หมวกนิรภัยจะปกป้องศีรษะของเราจากการตกของสิ่งของ แว่นครอบตาช่วยปกป้องดวงตาจากการกระเด็นของสิ่งของ อุปกรณ์ป้องกันแต่ละชนิดขึ้นอยู่ตามสภาวะการและสิ่งแวดล้อม ผู้ใช้เครื่องมือจึงควรใช้อุปกรณ์ป้องกันประเภทต่างๆ ให้เหมาะสมกับภาระงานครับ แต่การสวมอุปกรณ์ป้องกันไม่ได้หมายความว่าจะสามารถช่วยรักษาชีวิตของเราไว้ได้ แต่จะช่วยป้องกันและลดสิ่งที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายในการทำงาน และช่วยลดการบาดเจ็บหรือความเสียหายที่อาจจะได้รับจากการประมาทในการใช้เครื่องมือช่างในขณะทำงานได้ครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนควรจัดหาอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมทุกครั้งก่อนใช้งานเครื่องมือช่าง โดยขึ้นอยู่กับสภาวะการทำงานและสิ่งแวดล้อม และควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันให้ถูกต้องอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานั่นเองครับ